สวัสดีครับผม วันนี้อยู่ช่อง Pigeon Mix นะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จัก CT 7567 หรือกัปตันเล็กนะครับ โดยเล็กนั้นมียศทางการทหารเป็นกัปตัน แถมเล็กนั้นยังเคยมีประสบการณ์เป็นผู้บัญชาการโคลนมาก่อน และยังเคยเป็นผู้ฝึกอบรมเหล่า ARC Trooper ก่อนที่เล็กนั้นจะกลายมาเป็นกัปตัน โดยกัปตันเล็กนั้นนำกองพันที่ 501 legion อันโด่งดังของกองทัพใหญ่ของสาธารณรัฐ ในช่วงของสงครามโคลน กัปตันเล็กนั้นเป็นกัปตันทหารโคลนผู้เก่งกาจและฉลาด กัปตันเล็กนั้นเข้าร่วมการต่อสู้หลายครั้งในช่วงของสงครามโคลน ในฐานะกัปตันหน่วย 501 legion เล็กนั้นรับหน้าที่เป็นรองผู้บัญชาการของนายพลอนาคินสกายวอล์กเกอร์ ซึ่งเข้าร่วมและแบ่งปันความกล้าหาญและความแหวกแนวในการรบด้วยกัน นอกจากเล็กนั้นจะกลายเป็นเพื่อนสนิทของอนาคินแล้ว เล็กนั้นยังกลายเป็นเพื่อนกับอาโซกาทาโนในการรบด้วยกันครั้งแรกบนดาวคิสท็อปซิสและกัปตันเล็กนั้นยังมีความสนิทและใกล้ชิดกับ Marshal Commander โคดี้หรือผู้บัญชาการโคดี้นะครับ โดยความสัมพันธ์ระหว่างเล็กและโคดี้นั้น สะท้อนให้เราเห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างอนาคินและโอบิวันอีกด้วย ที่ทั้งสองมักร่วมรบและทำงานด้วยกันอยู่เสมอ กัปตันเล็กและสหายของเขามักจะทำงานร่วมกันในการรบแนวหน้า เพื่อรบต่อต้านขบวนการฝ่ายแบ่งแยก ต่อมาผมก็จะมาเล่าถึงเหตุการณ์สำคัญที่เล็กได้เข้าร่วมต่อสู้นะครับผมว่ามีอะไรบ้าง โดยเล็กนั้นได้เข้าร่วมการต่อสู้ครั้งแรกบนดาวจีโอโนซิสโดยการต่อสู้กับเหล่ากองทัพ droid ขนาดใหญ่ ของฝ่ายขบวนการแบ่งแยก เล็กและทหารโคลนของเขาต่อสู้ได้อย่างดีและมีความห้าวหาญในการรบ และได้รับสถานะทหารผ่านศึกในกองทัพ สาธารณรัฐในช่วงของสงครามโคลน ชื่อเสียงของเล็กนั้นยังคงเติบโตอยู่เรื่อยๆ ส่งผลให้กัปตันเล็กนั้นกลายเป็นวีรบุรุษของกองทัพโคลน ต่อมาเล็กก็ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำกองพันที่ 501 legion และกองทหารของเขาก็อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาการของนายพลอนาคินสกายวอล์กเกอร์ ตลอดชีวิตของกัปตันเล็กนั้นเล็กได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าเล็กนั้นเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งสามารถดูแลคนที่อยู่ภายใต้คำสั่งของเล็กได้อย่างแท้จริง ถึงแม้ว่าเล็กนั้นจะเริ่มสงสัยในอนาคตของตัวเอง และอนาคตของพี่น้องโคลนของเขาก็ตามในสาธารณรัฐ ความเป็นผู้นำของเล็กนั้นถูกทดสอบขั้นสุดท้ายในสมรภูมิการรบที่อัมบาลา เมื่อเล็กถูกบังคับให้เป็นผู้นำกองพันที่ 501 ภายใต้นายพลปองเคล ผู้ก้าวร้าวและเผด็จการ ซึ่งเป็นสายลับของฝ่ายแบ่งแยกแบบลับๆ พอกัปตันเล็กนั้นมาเจอคำสั่งของนายพลเคลทำให้เล็กต้องประเมินถึงคำสั่งที่ได้รับอย่างเข้มงวด อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เล็กตั้งคำถามถึงจุดประสงค์ของคำสั่งที่ได้รับศรัทธาของเล็กในสาธารณรัฐนั้นได้รับการทดสอบอย่างมากจากเหตุการณ์ต่างๆที่เล็กต้องเจอ เช่นในตอนสมรภูมิเพื่อลิงโกวินดา กัปตันเล็กและหน่วย 501 ติดอยู่ในการรบบนสถานีอวกาศขนาดใหญ่ ซึ่งในตอนนั้นเกิดเหตุไม่คาดคิด ทหารโคลนทัพได้สังหารนายพลทิพลาอย่างไม่ตั้งใจ เหตุเพราะชิปยับยั้งทำงานก่อนเวลาอันควรทำให้เล็กและไฟฟ์ต้องดำเนินการสืบสวน จนกระทั่งไฟฟ์ได้สืบสวนจนค้นพบ ความจริงถึงแผนการหลอกลวงครั้งใหญ่เกี่ยวกับคำสั่งที่ 66 ไฟฟ์นั้นพยายามพูดที่จะเตือนเล็กเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ในหัวของทหารโคลนแต่เล็กนั้นดันไม่เข้าใจและไม่รู้ในเรื่องนี้ สุดท้ายนั้นไฟฟ์ได้ถูกยิงลงและเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาเล็ก โดยฝีมือของผู้บัญชาการฟ็อก
ทำอย่างที่เจ้าบอกได้ เขาทำสาบานได้เลยท่านนายพลท่านไม่รู้หรอกว่า ทหารมอบตัวคุกเข่าลงซะ ไม่ไม่ไม่ถอยไป อย่าทำนะ อย่าทำนะทหาร อย่าเข้ามานะไปอย่า ไป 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 เอากล่องนี้ออกไป
บอกตามตรงฉากนี้ผมดูครั้งแรกมีน้ำตาซึม ต่อมาหน่วย 332 Company กับกัปตันเล็กและอาโซกาได้เข้าร่วมยุทธการปิดล้อมแมนดาลอร์เพื่อล้อมจับซิธลอร์ดนามว่าดาร์ธมอลหลังจากภารกิจสำเร็จได้ทำการจับตัวมอลได้และนำขึ้นยานเวเนเตอร์ หลังจากนั้นไม่นานทันใดนั้นคำสั่งที่ 66 ก็ได้ถูกใช้งาน กัปตันเล็กหลังรับคำสั่งจากดาร์คซีเรียสเล็กนั้นมีอาการเกร็งมือสั่นและน้ำตาไหล และพยายามขัดขืนคำสั่งเพราะเล็กนั้นมีความผูกพันกับเหล่าเจไดมากเกินไป แต่ถึงกระนั้นเล็กก็ไม่สามารถหยุดยั้งชิปบนหัวได้ เล็กนั้นได้แต่พยายามฝืนพูดว่า
ไปหาเขา ไป
และเล็กนั้นก็พยายามที่จะยิงอาโซกาและพูดว่า
ตายเจไดตาย
ไม่ใช่นะครับ หลังจากที่เหตุการณ์นั้นอาโซกาได้ทำการหนีออกจากการโจมตีของเล็กได้ และได้ทำการตามหาตัวไฟว์ตามที่เล็กบอกอาโซกาได้เจอกับไฟล์ข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวของไฟว์และอาโซกาก็ยังได้เจอบันทึกที่เกี่ยวกับตัวเล็ก ที่ได้พูดถึงสิ่งที่ไฟว์พูดกับเล็กเอาไว้ เกี่ยวกับสิ่งที่ชาวคามิโนนั้นได้ฝังชิปยับยั้งเอาไว้ในหัวของทหารโคลน เมื่ออาโซกาได้รู้ถึงชิปยับยั้งที่อยู่ในหัวของทหารโคลนอาโซกานั้นจึงได้ลักพาตัวเล็กและพามาที่ห้องพยาบาล เพื่อจะผ่านำชิปยับยั้งออก หลังจากเล็กฟื้นตัวและได้สติ อาโซกาและเล็กก็ได้พยายามร่วมมือกัน ที่จะหนีออกจากยานเวเนเตอร์ที่กำลังจะตก เพราะฝีมือของดาร์คมอลหลังจากเล็กและอาโซกาได้ลุยฝ่าทหารโคลนคนอื่นๆ และได้หนีออกมาจากยานเวเนเตอร์ได้สำเร็จ หลังจากยานเวเนเตอร์ได้ตกลงสู่พื้น อาโซกาและเล็กก็ได้ร่วมมือกันฝังศพพี่น้องโคลนที่เสียชีวิตไปจากเหตุยานตก ต่อมาเล็กก็ได้ขับยานพาอาโซกาไปที่นาบู เพื่อพาอาโซกามาร่วมพิธีศพของแพทเม่ที่ได้เสียชีวิตใน STARWAR ภาคที่ 3 Revenge of the Sith หลังจากเหตุการณ์นั้นเล็กและอาโซกาก็ได้ตัดสินใจที่จะแยกทางกัน โดยอาโซกาได้แยกไปทำไร่และทำจิตใจให้สงบ ส่วนของกัปตันเล็กนั้นได้สร้างกลุ่มกบฏเล็กๆขึ้นมา เพื่อต่อต้านจักรวรรดิ โดยมีจุดประสงค์เพื่อช่วยเหล่าพี่น้องโคลนคนอื่นๆ ที่ถูกจับขังตามดาวต่างๆ เล็กได้รวบรวมพี่น้องโคลนที่ช่วยเหลือมาได้ กลายเป็นกลุ่มกบฏเล็กๆของกัปตันเล็ก ต่อมาหลังจากจักรวรรดิได้แข็งแกร่งขึ้น เล็กกับพี่น้องโคลนคนที่เหลือของเขาเกรเกอร์และวูฟก็ได้หนีมากบดานอยู่บนดาวซีลอสต่อมาหลังจากกบดานอยู่บนดาวซีลอสอยู่นานจนแก่เฒ่า เล็กเกเกอร์และวูฟก็ได้พบกับกลุ่มกบฏที่ชื่อว่าฟินิกซ์เล็กก็ได้เข้าร่วมกับกลุ่มกบฏฟินิกซ์จากคำชักชวนของเอสลาบิเจอร์ และเล็กก็ได้มาเจอกับสหายที่จากไปนาน นั่นก็คืออาโซกาทาโน เล็กนั้นยังกลายเป็นพันธมิตรที่เชื่อถือได้ในกลุ่มกบฏ ในที่สุดเล็กนั้นก็ได้เลื่อนขั้นเป็นผู้บัญชาการ และต่อสู้ในยุทธการเอนดอร์ ซึ่งเป็นเหตุการณ์การสิ้นพระชนม์ของจักรพรรดิพาลพาทีนใน Star Wars ภาคที่ 6 Return of the Jedi ต่อมานะครับ อันนี้เผื่อใครไม่ทราบนะครับ เกี่ยวกับหมวกของเล็ก ว่าทำไมหมวกของเล็กนั้นถึงดูไม่เหมือนของเพื่อนนะครับ เหตุเป็นเพราะว่าเล็กนั้นได้ทำการ modify หมวกของเล็กเอง เราจะเห็นว่าหมวกของเล็กนั้นจะมีรอยเชื่อมตามหมวก โดยหมวกของเล็กนั้นได้มาจากหมวกโคลนของเฟส1และนำมารวมกับหมวกโคลนเฟส2โดยการตัดแต่งและมารวมกัน ก็เท่านี้ครับผมสำหรับเรื่องราวของ CT 7567 นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปทำความรู้จักกัปตันเล็กนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมครับ